สวัสดีครับ ต้นมะเขือของเราที่ปลูกไว้ก็เริ่มสิเป็นหน่วยครับ เขือเปาะ นี่ครับ กำลังสิเริ่มสิออกดอกเป็นหน่วยครับ นี่ครับ บ่ค่อยดกปานใดหรอก นี่ครับ มะเขือที่เราปลูกไว้แปลงเล็กๆเนาะ นี่ครับ เริ่มสิเป็นดอกครับ ฟักทอง นี่ครับ แปลงบ่ใหญ่ เฮ็ดนั่น นี่ครับสวนน้อยๆของผม